สวัสดีค่ะสาวๆของช่องจูนจูนมินนี่นะคะ วันนี้นะคะจูนนะคะจะมาทำรีวิวนะคะลิปกันวันนี้ก็คือจะมา swatch ลิปกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะก็จะมา swatch ลิปนะคะที่มีชื่อว่า Dear Darling Tint นะคะจาก Etude House นะคะ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ลิปหรอกมันเป็น tint เลยบอกเลยว่าเป็น tint ในตำนานมาก เป็น tint ที่พาจูนเนี่ยเฮ้ยทำไมเราต้อง stun วะเออเป็น tint เนี่ยที่พาจูนอะเข้าสู่วงการแต่งหน้ามากๆ คือเป็นแบบแทบจะเป็น tint แท่งแรกเลยก็ได้นะคะวันนี้นะคะจูนนะคะก็จะมารีวิว tint ตัวนี้แหละ แต่เป็น tint นะคะที่ออกมาในปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ นี้แหละจูนจูนรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งออกมาประมาณแบบต้นปีปะถ้าจะไม่ผิดก็จริงๆอ่ะมีออกมาทั้ง สิบสอง สี แต่ว่าจูนได้มาแค่ สิบเอ็ด สีนะไม่ครบเออก็ก็ทางแบรนด์นะคะเขาบอกว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ก็คือปรับให้มีแพ็กเกจดูแบบมีปริมาณมากขึ้นนะคะ นี่เลยจากเมื่อก่อนนะแต่ก่อนมันจะเป็นแบบ เข้าใจ feel ปะเออแล้วก็ปรับให้เป็นยาวขึ้นปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วจะรู้สึกว่าหัวแปรงเขาอ่ะมันไม่เหมือนแต่ก่อนอ่ะเห็นปะหัวแปรงเขามันจะเป็นแบบเรียวๆอย่างนี้นะคะปรับองศาปากได้แบบพอดีมากๆเลยนะคะแบบนี้เวลาเราทานะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะจูนนะคะก็จะ swatch swatch ที่แขนแล้วก็ที่ปากทั้งหมด สิบเอ็ด สีเลยนะคะก็คือบอกว่า สิบเอ็ด สีฟังไม่ผิดค่ะ สิบเอ็ด สีวันนี้นะคะก็ไปชมรีวิว swatch ที่แขนกันเลยค่ะแล้วก็เราจะไป swatch ที่ปากกันต่อนะ ก็หมดกันไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับสีตระกูล โอ อาร์ นะคะต่อไปนะคะจูนนะคะจะขึ้นตระกูล อาร์ ดี กันแล้วค่ะ จริงๆสี อาร์ ดี สามศูนย์สองเนี่ยค่ะจูนนะคะก็ใช้ทาที่แก้มมาด้วยนะ คือทาแล้วแบบ แทบจะแยกสีไม่ออกแล้วอะไรเงี้ย ก็หมดไปแล้วนะคะกับตระกูล อาร์ ดี นี้สีล่าสุดนี่คือคือเป็นสี อาร์ ดี สามศูนย์ห้า นะคะก็คือหมดกันไปแล้วนะจ๊ะก็สีนี้นะคะจูนว่ามันสีออกวายๆกำกับสวยนะก็จูนรู้สึกว่าจูนน่าจะมีเป็นอันเก่าแล้วด้วยนะเป็นแบบแพ็กเกจเก่าแล้วเพราะจำสีคล้ายๆนี้ได้แต่ตัวนั้นน่าจะหมดอายุไปแล้วนะคะก็ประมาณนี้สวยมากและเรานะคะไปตระกูล พี เค กันเลยดีกว่าค่ะโอ้ยเสียงเสียง เสียงหาย หายไปในพริบตา ก็จบกันไปแล้วนะคะกับตระกูล พี เค นะคะมีทั้งหมดสองสีเนาะแล้วก็เราจะไปตระกูลสุดท้ายนะคะเป็นตระกูลที่มีชื่อว่า วี อาร์ กันค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะรีวิวทั้งหมดสิบเอ็ดสีแล้วค่ะทั้งที่มันมีสิบสองใช่ไหมแต่ว่าจูนได้มาแค่สิบเอ็ดสีเนาะก็จูนไม่รู้มันขาดสีไหนไปหรือเปล่านะเดี๋ยวจะมาลองคิดอีกทีนึงจะเขียนไว้แล้วกันถ้าขาดสีไหนเนาะก็บอกเลยว่าเป็นไงคะถูกอกถูกใจสีไหนกันบ้างนะคะส่วนตัวนะคะจูนถูกใจหลายสีมากแต่ถูกใจหลายสีโดยเฉพาะตระกูลสี โอ อาร์ ตอนแรกอะจูนไม่ชอบตระกูล โอ อาร์ เลยเพราะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ทาลิปสีส้มไม่ขึ้นมากๆแต่พอมาลองใช้ tint เขาอะคือแต่ก่อนเราเริ่มแรกการแต่งหน้าใช่ไหม tint เราก็จะไม่เยอะแต่ทุกวันนี้มาทำบล็อกเกอร์มันก็อาจจะต้องแบบมีเยอะมีเพิ่มมากขึ้นอาจจะได้ลองทุกสีมากขึ้นเนาะก็พูดกันตามตรงตรงนี้กันเลยนะคะก็พอจูนได้มาลองตระกูล โอ อาร์ ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมาะกับเราในระดับหนึ่งนะจูนชอบที่สุดก็สี โอ อาร์ ศูนย์หนึ่ง โอ อาร์ ศูนย์สาม นะคะแล้วก็ส่วนตระกูล อาร์ ดี เนี่ยจูนชอบประมาณ อาร์ ดี ประมาณแบบ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์ห้า ประมาณนี้นะคะส่วนตระกูล พี เค เนี่ยจูนชอบ พี เค สีสุดท้ายนะคะจูนชอบสี พี เค ศูนย์สาม จูนรู้สึกว่าทาแล้วมันเป็นสีที่แบบน่ารักสดใสมากๆนะคะก็ บี อาร์ เนี่ยจูนรู้สึกว่าตัวนี้มันเป็นที่จูนทา มันเป็นอารมณ์แบบออกส้มๆมากกว่านะคะเพราะมันเป็นตระกูล บี อาร์ แต่ว่าสีมันก็ดูแบบ บี อาร์ ตุ่นๆนะเนาะแบบสีมันดูส้มๆตุ่นๆแต่ว่าถ้าถามว่าน้องๆควรแบบใช้สีไหนมากกว่านะคะไปโรงเรียนจูนคิดว่าถ้าไปโรงเรียนเนี่ยควรใช้ตระกูล โอ อาร์ นะคะจูนรู้สึกว่า วา ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม อะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบ normally มากๆเป็นสิ่งที่บอกอาจารย์อาจจะจับไม่ได้เลยนะคะแต่ก็ต้องทาบางๆนะไม่ใช่ทาแบบเหมือนจูนทาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเห็นเด่นชัดเนาะก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องความติดทนเนาะพูดถึงเรื่องเป็น tint ในตำนานก็ค่อนข้างติดทนมากๆค่ะนี่ขนาดตอนแรกจูนทาสีแรกเนี่ยจูนรู้สึกว่ามันเป็น tint ที่ทำมาให้ลบง่ายนะแต่ลบง่ายเสร็จอะสีมันติดไงเข้าใจไหมรู้จักที่จูนรีวิวตั้งแต่สีแรกจนสีเกือบสุดท้ายนะสีจะติดปากตลอดคือเอาจริงๆก็เป็นแบบสามัญของทั่วไปของการใช้ tint นะเนาะก็ประมาณนี้จูนรู้สึกว่ามันโอเคมากคือถ้ามันลบง่ายแต่มันยังมีสีติดอยู่เราก็ไม่จำเป็นต้องเติมทุกๆทุกๆชั่วโมงทุกๆในการกินนะคะก็ดูแล้วว่าเป็น tint ติดทนนะก็สำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้จูนด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะใครอยากดูคลิปอะไรนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งนั่นแหละเพื่อป้องกันการตกหล่นนะคะคือแบบเรียกว่าเวลาอัพคลิปปั๊บก็จะได้เข้ามาดูเลยเนาะก็วันนี้นะคะจูนไปละค่ะ